หลังจากที่มีรายงานว่าฝูงเครื่องบิน Su-25 ของรัสเซียปล่อยควันสีเป็นรูปธงชาติรัสเซียในระหว่างการซ้อมบินโชว์แบบ flypast ส่วนหนึ่งของการซ้อมใหญ่พิธีสวนสนามประจำปีของกองทัพรัสเซียในกรุงมอสโกเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมาในการฉลองครบ 77 ปีวันแห่งชัยชนะสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่ตรงกับวันที่ 9 พฤษภาคมนั้นโดยในวันจริงกองทัพรัสเซียได้มีการขนอาวุธยุทโธปกรณ์มากมายทำให้ทั่วโลกจับตามองว่าอาจจะเป็นการส่งสัญญาณข่มขวัญไกลๆให้ยูเครนได้รับรู้ท่ามกลางการเกาะติดสถานการณ์ว่าจะมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นในวันนั้นหรือไม่ ล่าสุดทางด้านของดร.ปฐมพงษ์ โพประสิทธินันท์นักวิชาการทางบูรพคดีศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลได้เขียนข้อความผ่านบล็อกดิตระบุถึงสื่อดังที่นำเสนอข่าวแบบหลับหูหลับตาด่ารัสเซียโดยมีใจความดังนี้สื่อสากกระเบือไม่ออกดอกบอกว่าปูตินกำลังหลังพิงฝาคิดได้อย่างไรครับ รัสเซียถล่มยูเครนทุกวันรุกคืบหน้าได้ทุกวันหลังพิงฝาได้อย่างไร ทั้งนี้พบว่าในการรายงานของสื่อดังกล่าวนั้นได้เขียนข้อความข่าวในรายการว่า ขนลุกรัสเซียโชว์ขีปนาวุธเทอร์โมนิวเคลียร์ข่มขวัญเตือนวันสิ้นโลก ชาวยูเครนและชาวโลกต้องจับตาพิธีสวนสนามเนื่องในวัน Victory Day และวันแห่งชัยชนะของอดีตสหภาพโซเวียตหรือรัสเซียในปัจจุบัน เหนือกองทัพนาซีเยอรมันสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 เมื่อปี 2488 ด้วยความหวั่นวิตกว่าพิธีสวนสนามฉลองชัยในวัน Victory Day หรือ V-Day ในปีนี้ของรัสเซียประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินจะกล่าวสุนทรพจน์และส่งสัญญาณคำเตือนที่สำคัญต่อชาติตะวันตกหลังจากส่งกำลังทหารรัสเซียเรือนแสนคนบุกยูเครนตั้งแต่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เพราะวันนี้รัสเซียยังไม่ประสบชัยชนะในสงครามยูเครนจนหวั่นเกรงว่ารัสเซียที่ตกอยู่ในสภาพหลังพิงฝาอาจถึงขั้นใช้อาวุธนิวเคลียร์มาต่อกรกับชาติตะวันตกในขณะที่ปูตินได้ประณามชาติตะวันตกว่ากำลังทำสงครามตัวแทนกับรัสเซียผ่านยูเครนด้วยการจัดส่งอาวุธยุทโธปกรณ์มาให้ยูเครนต่อสู้กับกองกำลังรัสเซียจรรยาบรรณการนำเสนอข่าวแย่มากครับความจริงมีข่าวบอกมาตลอดว่ากลุ่มนีโอนาซีพากันใช้โรงเรียนโรงพยาบาลหรือแหล่งชุมชนเป็นฐานในการยิงต่อสู้กับกองทัพรัสเซียทำให้กองทัพรัสเซียต้องถล่มแต่ดูเหมือนสื่อดังจะไม่สนใจรายละเอียดเหล่านี้เลยหลับหูหลับตาด่ารัสเซียอย่างเดียว ด้านนางแคลดาลีสมาชิกรัฐสภายุโรปจากไอร์แลนด์ได้กล่าวสุนทรพจน์ซึ่งทางแท็บลอยด์ไอริชอินดิเพนเดนซ์นำมาเผยแพร่ว่าการคว่ำบาตรน้ำมันของรัสเซียจะไม่หยุดสงครามหรือช่วยชีวิตคนในยูเครนที่เธอกล่าวเช่นนี้ไม่ใช่เพราะเธอเสียใจไปกับรัสเซียไม่ใช่เพราะเธอได้รับเงินเดือนจากปูตินแต่เพราะการคว่ำบาตรไม่ได้ผลพวกเขาไม่เคยหยุดสงครามดาลีกล่าวเพิ่มเติมว่าจะไม่มีใครช่วยชีวิตชาวยูเครนได้แม้แต่คนเดียวจากการคว่ำบาตรน้ำมันรัสเซียของสหภาพยุโรปถึงยุโรปไม่ซื้อประเทศอื่นก็ซื้อและชาวยุโรปก็ต้องมารับเคราะห์กับปัญหาราคาเหล่านี้ทั้งนี้ดาลียังกล่าวอีกว่ารัสเซียต้องรับผิดชอบอย่างชัดเจนต่อการเสียชีวิตในยูเครนและกระแสผู้ลี้ภัยในประเทศต่างๆแต่ในขณะเดียวกันฝ่ายตะวันตกก็มีส่วนทำให้เกิดความขัดแย้งเช่นกันซึ่งเป็นเรื่องที่ละเลยไม่ได้เพราะนี่ไม่ใช่การแก้ตัวของรัสเซียแต่มันคือการอธิบายให้เข้าใจถึงที่มาที่ไปที่ทำให้ปัญหานี้ยังไม่สามารถแก้ได้นอกจากนี้ดาลียังได้หยิบยกประเด็นที่พระสันตะปาปาฟรานซิสได้กล่าวในสัปดาห์ที่ผ่านมาที่กล่าวถึงกรณีที่รัสเซียต้องโจมตียูเครนอย่างหนักเพราะการขยายอิทธิพลของนาโต้ไปทางฝั่งตะวันออกของยุโรปว่าเป็นสิ่งที่เธอก็มองเช่นเดียวกันซึ่งดาลีก็ได้เสริมว่าการตอบสนองของสหภาพยุโรปและรัฐบาลไอร์แลนด์ที่ส่งอาวุธไปให้ยูเครนเพิ่มขึ้นนั้นค่อนข้างจะเป็นการยกระดับสงครามและทำไปเพื่อให้แน่ใจว่าสงครามจะดำเนินต่อไปทั้งนี้ทั้งสหรัฐและสหราชอาณาจักรต่างให้คำมั่นและส่งความช่วยเหลือด้านอาวุธและความมั่นคงกับยูเครนอย่างต่อเนื่องจนรัสเซียกล่าวหาฝ่ายตะวันตกว่าพยายามทุ่มงบประมาณอาวุธให้ยูเครน